เจมส์ครัวซองเนี่ยถ้าคุณรู้จักเขาคือว่า3 ปีแล้วนั่นคือร้านครัวซองที่ดังที่สุดเมืองไทยคนต่อคิวกินแม่ง8 ชั่วโมงป่ะวันนี้เดี๋ยวไปกินดูว่ายังคงความอร่อยเหมือนเดิมไหม Let's go.
คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม หรือคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมอาจทำให้เกิดการล้อเลียนแบบได้น้องๆหนูทั้งหลายควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ดื่มเก๊กฮวยบูดน้อยๆ
วันนี้เราจะไป เจมอะไรวะโบจิโนลี่โบจิโนโนบลี่อะไรสักอย่างไงแหละมันชื่อเจมอะไรวะ
เรียกยากเหลือเกิน
แต่เวลาน้องเราเองแล้ววันนี้เราจะไปเพราะว่ามันเทียบเชียร์เรียนเชิญมาว่าจะทำอีเวนท์ที่ร้านใหม่ของมันที่ไอคอนสยามเดี๋ยวขอไปชื่นชมกิจการความอลังการหน่อยเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเจมส์ครัวซองเนี่ยถ้าคุณรู้จักเขาคือว่า3 ปีแล้วนั่นคือร้านครัวซองที่ดังที่สุดเมืองไทยคนต่อคิวกินแม่ง8 ชั่วโมงป่ะรับหิ้วทั่วประเทศวันนี้เดี๋ยวไปกินดูว่ายังคงความอร่อยเหมือนเดิมไหม Let's go. สะอาดไปกล้องเขาหลบมุมได้ไม่รู้หรอกเจมส์ร้านกูเนี่ย
ไม่ปกติสะอาดอยู่แล้วครับ
น่า เราไม่เข้าใจ
มึงไปเอาเหล้ามาดีกว่าไอ้เหี้ย มึงต้องใช้คำความเป็นจริงใจของคนบ้างเว้ยคนเราอ่ะช่องเราเขาถ่ายยาวแล้วก็ไปตัดคำพูดเมื่อกี้อ่ะมันลงไปในสื่อเรียบร้อยแล้ว
อ๋อเหรอ ถุงมือหน่อย
มึงดูดิรายการให้เป็นรายการเหมือนว่าร้านอาหารมืออาชีพทำแบบนี้
เออ
มึงเคยร้านกูไหม
อุ้ยเคยเห็นสิอยู่มาตลอด
มึงไหมเมื่อกี้กูทำไงมากูจะแดกกูนี่กูทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อเป็นแบบว่าเมนูใหม่จากก๋วยเตี๋ยวเนื้อกูหมดไป10,000ขับไปตลาดซื้อเนื้อไอ้สัตว์มึงแล้วก็กองแม่งเลยหมด
ตอนนี้คือตุ๋นอยู่
ใช่
แล้วก็พรุ่งนี้ได้กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อกัน
ใช่ วันนี้เมนูที่เราจะทำคืออะไรครับพี่เจมส์
ครับครัวซองไส้อั่วครับ
ผมถามหน่อยครัวซองเนี่ยแป้งเนี่ยสูตรใน Google เนี่ยมันใช้ได้เหมือนกันทุกคนไหมวะ
โอ้โห
เอากูบอกเอามึงต้องพูดความจริงอะกล้องไอ้เหี้ยมึงมองกล้องมึงอย่ามองหน้ากู
<laughs> ใช้ได้พี่แต่คือมันจะไม่พิเศษกว่าคนอื่น
ใช้ได้ หมายความว่ามันขึ้นเหมือนกันหมด
ขึ้นเหมือนกันหมด
เพียงแต่ว่าไอ้ texture ที่มันขึ้นแล้วมัน
ใช
ความนุ่มค่วามนิ่ม
นิ่ม นิ่งแล้วมันมีกลิ่นเนย
ใช่แล้วก็หน้าตารูปทรงอะไรเงี้ยคนละแบบ
เทคนิคความจริงมันคือ ingredient ชั้นดีใช่ไหม
ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็
เทคนิค
เทคนิคส่วนหนึ่ง
การหมักอบอะไรประมาณนี้ส่วนหนึ่งแต่โดยส่วนมากของผมว่ามันน่าจะเป็น
ใช่ครับ
ingredient นะ
ก็ด้วย
ใช่แล้วก็เทคนิคในการพับแต่ละชั้น
อ่า
มันจะส่งผลกับ texture ข้างในไม่เหมือนกัน
มึงเห็นว่าเป็นแป้งแผ่นใหญ่ป่ะ
เออ เออ
ก่อนจะเป็นแผ่นนี้มันพับกันมากี่ทับมึงว่าไม่ได้สั่งมา20ทบให้มันเป็นแผ่นเส้นเนี้ย
ใช่ ใช่ใช่ก็คือยิ่ง turn เยอะยิ่งพับเยอะเนื้อมันจะยิ่งนุ่ม
ค่ะ มันจะยิ่งฟูอย่างเงี้ยเหรอคะแล้วเนื้อมันนุ่ม
ยิ่งฟูยิ่งนุ่มใช่ครับโพรงก็ยิ่งเยอะ
นะฮะดูเจมให้เหยียบอยู่ดูมันนึกว่าเป็นม้วนๆใช่ป่ะความจริงไอ้เส้นก่อนม้วนอ่ะมันทับมาไม่กี่ร้อยทบแล้ว
ใช่ใช่ เนี่ยเห็นเป็นชั้นเลยเนี่ย
มันเป็น layer อยู่นะ
เออใช่ใช่
งั้นถามนิดนึงได้ไหมคะคุณเจมส์ทำไมสำหรับคุณเจมส์มันต้องครัวซองอะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ขนมปังอื่นเยอะมากเลยนะคะ
ได้หมด
ถ้ามึงอยากหลอก มึงก็ต้องขายขนมหวานแบบนี้แหละไอ้เหี้ย
<laughs>
อ๋อเหรอ
มึงอ่ะถ้ามึงขายเนื้อแบบกูอ่ะขายปลามึงก็ดูคนป่าเถื่อนไงความจริงต่อให้มันก็ไม่ใช่คนแบบนั้นหรอปะ
ใช่เพราะเขาละมุนมาก
<laughs>
ซึ่งเชฟโน้ตบอกว่าเขาคือเชฟโน้ตอีกหนึ่งร่างแต่เราก็มองไงก็แบบไม่ได้ไม่ใช่
ยังไม่ถึงเวลารอแป๊บหนึ่ง
มึงเอาแก้วเหล้ามาดิ
<laughs> รอแป๊บหนึ่ง
อันนี้ทานแอลกอฮอล์ด้วยเหรอคะ
โอ้โห
โอ้โหมึงไม่รู้มันไม่กลับบ้านนะเว้ยมึงเลิกชงแล้วเล่บอกหามึงชอบชงแบบเนี้ย
<laughs>
เนี่ยชงมาเวลามันชงปุ๊บอะมันจะกลายเป็นกูคนพูด
อืมอืม
มันก็จะกูคนเหี้ย พอเรากูชงมึงพูดบ้างไหม
<laughs>
ไม่ได้หนูไม่มีไมค์
อันนี้ไอ้ไส้อั่วที่ทำเองก็พี่ทำเองป่ะ
ตัวนี้เอาจากเชียงใหม่มาครับ
import จากเชียงใหม่
ใช่เพราะว่าเรา
ลูกก้อนหนึ่งขายกี่บาทอ่ะกี่ร้อย
200 กว่าบาท
เชี่ยกู
แต่เราเสิร์ฟคั่วแคบหมูน้ำพริกหนุ่มด้วย
ถูกทำไมขายถูกวะ ทำไมขายถูกอ่ะ
ไม่เหมือนร้านเฮียใช่ไหม <laughs> พูดเล่นพูดเล่น
อันนี้ก็ไม่ได้ชม
เห็นไหมกูบอกเลยเห็นไหมกูเห็นไหมมึงเชื่อกูอย่างว่ามันไม่ใช่คนดีกันนี่แหละ
ไม่ตอนแรกคิดในใจแล้วนะว่าใครจะไปแพงเหมือนร้านเฮียแต่ก็ไม่พูดเดี๋ยว
เออ
รู้ว่าทำไมกูเอามึงอะพวกมึงอะไม่รู้จะคิด
ทำไม
คนอย่างกูกูทำกับข้าวเว้ย
เออ
กูไม่ได้บอกกูขายแพง
ทำไม
กูก็ตั้งใจทำเหมือนกัน
เออ
เออ
แต่ไอ้เนี่ยมึงรู้ว่ากิโลนึงอะถูกสุดที่เชียงใหม่อะ500 กว่าบาทไอ้ท่อนเนี้ยต้องมี 70-80 แล้วเกินขีดแน่นอน
ถูกต้องครับ
อ๋อเดี๋ยวนะคะไอ้ทั้งดุนที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยประมาณคืบนึงเนี่ยก็คือหนึ่งครัวซองเหรอคะ
ใช่ครับหนึ่ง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 ชิ้น
โอ้โหเสิร์ฟอย่างนี้เหรอ
อ่ะแล้วมึงดูนะร้านมันเนี่ยอยู่บนไอคอนสยามชั้น6 ติดกับฟาราเบล่า
ก็ดีเลย อ่า อ่า
ค่าเช่าเนี่ยหลักล้าน
<laughs>
ไม่จริงเหรอจริงแต่งร้านอีก20
รู้
ล้านมาขายอะไร250
เออ
ขายครัวซองกี่อันถึงจะได้ค่าเช่าร้านอะ
อ้าวคุณไม่รู้ประวัติเขาเหรอเขาขายครัวซองปีแรกกี่ล้านอ่ะมึงบอกมาดิบอกความจริงไปเถอะ
วันละ3,000กว่าตัว วันละ3,000 กว่าชิ้น
ปีแรกมันขายเป็น100 ล้านบาท
แรกๆนะฮะ
แรกๆเขาขายคนต่อคิว8
ใช่
ชั่วโมงคุณไม่รู้จักเจมส์ครัวซองเหรอคนที่ไม่ดูนะเจมส์ขายครัวซองปีเป็น100
ค่ะ
ล้านอยู่แล้ว
แต่ครัวซองอย่างเดียวเลยเหรอคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นครัวซองอย่างเดียว
แล้วคือ character เราคือครัวซอง
ใช่ครับเป็นอย่างนั้นไปแล้ว
เลย ชอบครัวซองมาก
เออถามว่าชอบไหมก็รักไปแล้วแต่ก่อนไม่ได้ชอบทำเลยเกลียด
เอาแล้วทำไมทำอะคะ
เออทำไมทำวะ
เออ
แต่ก่อนเป็นอาจารย์ที่กระดองเบอร์ไง
อ๋อ
เราต้องสอนเด็กในห้องปฏิบัติแล้วมันมีคลาสครัวซองแล้วผม
ค่ะ
แล้วทำไม
สอนเออ
ทุกวันนี้เลิกเป็นอาจารย์
เออทำไมเลิกเป็นอะ
มึง
เออ
ก็โถ ไม่ช่วยงานการกันเลย
อย่าบอกนะว่า
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ก็ดูคิดดีไม่ได้เลยไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
นะที่ถ้าที่บ้านคิดว่าเป็นอะไรเขียนคอมเมนต์มา
<laughs>
ถ้าใครตอบถูกนะ
เออ
ว่าทำไมเจมส์เลิกเป็นจารสอนนะเมื่อ
เลิกเป็นอาจารย์
<laughs>
กี้ได้รางวัลเป็นครัวซองนะครับอ่านนะครับ
เออ
นี่ฉันรถจ่ายเองเลยอะ
เอาใจเองอยู่แล้วโหบางๆกูก็อยากรู้คนแม่งถูกรู้ใจกันหรือเปล่า
<laughs>
เรื่องการประจานคนอื่นนั้นเราถนัดมาก
มันคุณรู้จักคุณจารึกไหม
เฮ้ยรู้จักอาจารย์จึ๊กเหรอ
นานกว่านั้นอีก
พักก่อนที่ยังไงนะคะแล้วเราไม่ชอบครัวซองแล้วไงต่อคะ
แล้วเราสอนเด็กไม่ได้เพราะเราไม่รู้ไงว่าแก่นมันคืออะไร
ฮะ
เราไม่ชอบครัวซองเราเลยสอนเด็กทำครัวซองไม่ได้
ใช่ใช่คือตอนผมเรียนมันพังไง
หมายว่าตอนมึงเรียนมึงพังไปสอนเสือกพังด้วย
ใช่ใช่ ไปสอนเราก็ไม่กล้าแล้วไม่กล้าที่จะสอนเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันแก้ยังไงทำยังไงอะไรเงี้ย
เพราะเราไม่อิน อ๋อมันยากนะครัวซองมันมีความ
อืม
มาเลยจ้ามา
ละเอียด
เอามาเลยเอามาเลยลูก
เลยเอามาเลย
แล้วยังไงต่อคะกำลัง
เอา
ก็เลยฝึกฝนเลยเพราะว่าเพื่อนไม่ให้สลับคลาสแล้ว
ลุ้นเลย
คือเราแอบหนีไง
มาบอกก่อนมาว่าสอนคลาสที่มึงเป็นคนสอนโทซอง
ก็จะหนี
ใช่ใช่
มึงก็จะให้คนอื่นสอนแทน
หนีใช่ถูกต้อง
เฮ้ย
จนแบบแม่งหนีเป็นปีแล้วแม่งบอกเอ้ยมึงเข้าเองบ้างแล้วไอ้เหี้ย
ปมร้ายกายรักอยู่ๆก็คือต้องเอาจนแบบเก่ง
เออ เออ ต้องให้ได้
แล้ว แล้วก็เป็น
เหรอ
อืม
ก่อนหน้านั้นจะเรียนจบอะไรมา
ผมเรียนกระดองเบอร์ตั้งแต่เรียนอาหารคาวขนมหวานแล้วก็ขนมปัง
จบมาก็มาทำเป็นครู หรือไม่ไปทำงานก่อน
ใช่ไป intern ก่อนแล้วก็
ไป intern ก่อนเอาแล้วพี่ intern ประเทศอะไร
ที่กรุงเทพนี่แหละครับ
กรุงเทพ
ใช่แล้วก็
แล้วกลับมาก็เลยมาเป็นครูสอน
ใช่เขาก็รับเข้าสอบ
มึงไม่เคยจะเปลี่ยนโรงเรียนเลยวะ
<laughs>
<laughs> วันนี้เราอยู่ที่ไอคอนสยามถูกไหมนี่เราอยู่ที่ฟลอร์ชั้น6 ชั้น7 เนี่ยตอนปีใหม่เนี่ยเขาจะมีลาน
ชั้นหกครับ
ลาน
ปีใหม่และไอเนี่ยเขาเสือกไปทำ
ลาน อืม
แล้วก็ปรึกษาจอมโจรว่าเราทำไงดีเฮียมันจะมีคนกินข้าวมีอยู่แล้วเฮียเราต้องมาโปรโมทให้น้องชายเราเต็มที่ก่อนและไอ้นี่นะกูสอนไปนะวิธีการหาเงินมันไม่เคยทำแบบที่กูบอกเลยกูสอนให้มันขายน้ำขวดหนึ่ง80
เออ
บาทมันยังขายอยู่40 บาทเลย มันเช่าที่มันตั้งกี่ล้านแล้วบอกว่าเนี่ยผมเดี๋ยวผมจะไปเอากำไรจากการขายน้ำขายเท่าเดิมอันนี้อะไรข้างบนงานอีเวนต์มันเป็นอีเวนต์ยังไงเจมส์
<laughs> ก็เป็นงานเหมือนอารมณ์ลาน countdown ครับ
ร้าน countdown
ใช่ข้างบนริมแม่น้ำเจ้าพระยา
อ๋ออยู่ชั้น
เป็นร้าน countdown มันมีกี่วันงานมีกี่วัน
มี2 อาทิตย์ตั้งแต่วันที่23 ธันวาถึง7 มกราครับ
ถึง7 มกราเป็นงานเหมือนกับว่าใครมาอีเวนต์แบบว่าปีใหม่เพราะว่าที่ไอคอนสยามจะจุดพลุ
ใช่ ใช่
ปุ้งปังปุ้งปังถ้าเกิดว่าคุณมาคุณก็ไม่มีที่อยู่แล้ว
อืม อุ้ย
ถูกต้อง
ใช่
คุณจองก่อนเพราะว่ามันยังเหลืออยู่ประมาณสัก 15-20% วันที่ on air เพราะเรากักไว้ว่าขอจองก่อน
ครับใช่
เฮ้ย
ให้เป็นของกูบ้าง
เฮ้ยอู้ใหญ่โต
เพราะอะไรเพราะมันมีแค่200ที่มันเหลือแค่30ที่ที่มันยังเก็บไว้
30 ที่ที่เป็นของแฟนคลับช่องจ้าวสมุทร
อืม ใช่
ความจริงถ้าเกิดโทรมาเต็มก็แปลว่ากูเอาไปเอง
ถ้าสมมติว่าโทรมาแล้ว
<laughs>
ก็เต็มแปลว่ากูไปเอง
เต็มให้ไปกินที่บ้านปูไข่ดอง
ที่งานอีเวนต์เนี่ยข้างบนเขามีทั้งหมดเป็นร้านอาหารแบบไหนเป็นร้านอาหารแบบที่ร้านนี้หรือร้านไหน
จะมี partner ของเราทั้งหมด6ล้านมาเปิด
เขามา6ร้านมี partner เป็นร้านอะไรบ้าง
ใช่ มี Q Fresh เบ
คิวเฟส
Q Fresh แล้วก็ลอยไส้กรอกแล้วก็มี Copper Buffet มาออกด้วยใช่แล้วก็
เปอร์
ร้านคุณพ่อ
มี ธรรมชาติ seafood
ร้าน seafood
ครับผม
ไม่คิดจะมีเจ้าสมุทรบ้างครับ
เออ
โอ้
ความจริงมันต้องมีเจ้าสมุทรบ้างนะ
นิดนึงเนาะ
มาแล้วก็6ร้านแล้วเขาก็จะมีเมนูไปเสิร์ฟเราค่าใช้จ่ายก็คือตามที่เมนูที่เราสั่งไป
ครับ ใช่ใช่
อาจจะมีค่าเข้านิดหน่อยนะเพราะว่ามีค่าที่เขาเช่ามาหลายร้าน
ครับ มีคอนเสิร์ตด้วยครับ
อุ้ยมี
ทุก
ใช่
คอนเสิร์ต
วันเลยเหรอ
เออไม่ทุกวันแต่มีดนตรีทุกวัน
อ๋
ครับ
อก็เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณจะไปกินเหล้าช่วงปีใหม่กรุณามาที่นี่ครับไอคอนสยามแล้วก็เอาเมียไปเดินข้างล่างแล้วมึงก็ไปนั่งกินเหล้าแล้วก็นั่งฟังเพลง
ใช่ เออ อืม ผู้สาวเยอะนะสาวเยอะผมนั่งดูแล้วว่า คนที่จองอ่ะจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเยอะเลยเยอะเลย
มึงขายของเก่งวะ
<laughs>
ข่าวเยอะ
ก็คือว่าเราก็จะทำเป็นร้านแบบว่าเกิดที่ร้านมีดนตรีด้วยเนาะแล้วก็มีอาหารด้วยเนาะ
ครับ ใช่ใช่
อ่า อุ้ยก็เท่ากับว่ามาแล้วแบบครบจบตรงนี้นะดูพลุดูวิว
โอเค
ใช่ถูกต้องครับ
กินของอร่อย
ใช่แต่วันปีใหม่อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายสูงเพราะว่าวันปีใหม่เราเสิร์ฟเป็นโต๊ะเป็นคอร์ส
ครับ ใช่
เพราะว่าปีใหม่มีโจอี้บอยนะครับ
อ๋อ
ใช่พี่โจ
มีเวียเลย
อุ้ย
มา
นะครับโวเวียเลยโจอี้บอยนะฮะ
Slot Machine
Slot Machine
ตลอดแมชชีนเฮียเนาะเฮีย
พี่บุรินทร์พี่บุรินทร์
พี่บุรินทร์
พี่บุรินทร์เฮียรู้จักใครบ้าง
ทุกคน
เฮ้ย
<laughs>
เฮียโจ้กูคนสอนตีกอล์ฟพี่บุรินทร์นั่งกินข้าวอยู่ร้านเราทุกอาทิตย์ กูคนสอนตีกอล์ฟเสร็จแล้วใช่ป่ะเขาบอกว่างี้เขาก็มีค่าใช้จ่ายว่าขายเป็นโต๊ะโต๊ะหนึ่ง15,000 บาท4 คนแปลว่าคนหนึ่งตกมาถึง4,000
อืม
บาทนะครับไอ้ตัวที่เป็น15,000 บาทก็เป็นเครื่องดื่มพร้อมกับคอนเสิร์ตเพราะว่าคุณจะมาดูผู้ไอคอนสยามยังไงครับคุณรู้ไหมว่างานนี้คืองานที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยถูกไหมครับไอคอนสยามถูกไหมครับ
ถูกครับ
ถ้าคุณจะดูผู้ไหมครับถ้าลูกคุณอยากดูมานี่ครับเพราะคุณจะเหลืออีกประมาณ3โต๊ะครับหลังจากนี้มึงก็หมดแล้วมึงมีแค่3โต๊ะ
ใช่
ไม่เพราะว่าจริงๆเนี่ยแค่ดูคอนเสิร์ตก็คุ้มแล้ว15,000 บาทสี่คนอ่ะ
ผู้คุ้ม
ใช่
แล้วดูพลุ
คอนเสิร์ตผู้กี่ร้อยล้านแล้ว
จริงๆเรา
เพราะว่าคนส่วนมากเขาจะมานอนมาจองโรงแรมฝั่งตรงข้าม
ใช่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 
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่
โรงแรมฝั่งตรงข้ามมึงก็หมื่นกว่าบาทแล้ว
เกินนะเฮีย
เกินไหม
ใช่เกินเกิน
แล้วยิ่งช่วงแบบ high
เกินเหรอช่วงหน้า
ใช่ใช่
high season
season
ใช่เกินเกิน
เกิน
แล้วก็ที่สำคัญหมดแล้วแหละแล้วน่าจะเต็มหมดแล้วล่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ตอนนี้ยังไม่ตอนนี้ก็เสือกไปเสลอขอไง
<laughs>
มึงรีบซื้อนะกูว่าไม่เกินวันหนึ่งหมดลงมาเนี่ย
จริง
ไอ้ร้านที่ตรงไอ้นั่นน่ะผ่านนกน่ะ
ครับ
อะไรเป็นไงบ้างยังขายดีเหมือนเดิมไหม
ก็ดี ใช่จะ renovate แล้วครับ
renovate เมื่อไหร่วะ
ปีหน้าแล้วครับเราจะ renovate แล้ว
เฮ้ยกูไปขายตอนร้านฝั่งนู้น renovate ดีกว่ากูบันปลายดีกว่า
ได้นะอยากจะ
เออดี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 
ดีเนาะจะได้ดูว่าร้านทำยังไงเนาะ
จัดของ
ใช่มีร้านเหล้าด้วยไงตรงนั้น
ใช่
ทำมาเล่าด้วยไหม
ใช่ใช่ใช่
สะดวกไปแจ้งเลย
ตอนนั้นมันใหญ่แค่ไหนตอนเนี้ยตรงนั้นอ่ะ
ร้านเหล้าอ๋อตรงนั้น
ร้านกี่ปีละ
2 ไร่ครึ่ง
อุ้ยตาย
เออเนื้อที่สองไร่ครึ่ง
อยู่ตรงข้ามร้านเองชัยอ่ะ
เออใช่
เออไม่ถ่ายเดือนชัยเลย
ถ่ายทำไมร้านเด็กที่อ่ะไม่ถ่ายละ
<laughs>
นั่นก็น้องนั่นก็น้องรักน้องเท่ากัน
โอเค แล้วก็ห่อเสร็จแล้วเราก็ทาไข่แดง
เดี๋ยวแป๊บนึง
ใช่
ไม่ได้รู้อะไรเลยเขาทำอะไรเห็นเขาม้วนอย่างเดียวเลยอันนี้ไม่
ก็เมื่อกี้บอกเราม้วนไงเอาไส้อั่วมา
อ่า
ครับ
คือความจริงครัวซองเนี่ยอาหารฝรั่งบางทีมันไม่ได้ยากหรอกว่าที่วิธีการอบนะเพราะว่าสุดท้ายคือมันก็แค่เอาแป้งที่มึงทำมาห่อกับไส้อั่วแล้วก็ไปอบ
อ่า อืม อ่า
แต่มันจะอร่อยได้ยังไง
มันจะอร่อยได้ไงคะ
ก็อยู่ที่คนทำแล้วก็แป้งที่เราทำ
น่าก็จริง
ใช่น่าจริง
อืม
น่าก็จริงด้วย
ก็มึงดูดิ
น่า
มึงก็ดูดิเนี่ยแล้วมันก็แค่ทาแค่นี้เองก็เสร็จแล้วครัวซอง
ใช่ใช่
คำถามสองครัวซองมันไม่ต้องเป็นรูปแบบอย่างนั้นเหรอคะเออ
จริงๆครัวซองคือพระจันทร์เสี้ยวครับคือต้องเป็นทรงพระจันทร์เสี้ยว
แบบนี้เรียกครัวซองทั้งหมดเลยไหมคะทุกรูปแบบนี้หมดเลยไหม
เรียกทั้งหมดแต่คือผมก็เอาไปเล่นกับรูปทรงรูปร่างอะไรเงี้ยครับ
อ๋อครัวซองคือทรงพระจันทร์เสี้ยวแต่คือแป้งอะแต่เราไปดัดแปลงรูปแบบแต่ว่าเราใช้แป้ง
ใช่ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อ๋
เดิม
ใช่ใช่
เก่ง
อ
อืมครับ
อันนี้สีเขียวนี่คืออะไรอ่ะ
เออผมออกเมนูคริสต์มาส
เอานี้ต้นคริสต์มาสไงเฮีย
เออ ใช่ใช่
ปูที่ร้านใส่ต้นคริสต์มาสยัง
<laughs>
มึงไม่ทำหรอกครัวซองเพราะว่าเขาดูแล้วน่าจะเหนื่อยอันนี้ทำยากมากนะ
พี่ชัยเลย
<laughs>
คือสำหรับคนที่มีความรู้เรื่องการทำขนมหวานและขนมอบมันคือสูตรที่แบบเป๊ะ
เป๊ะ
เป๊ะมาก
ใช่เบเกอรี่โหดมากนะ
แล้วก็อันนี้เป็นเรื่องหลักเพราะว่าคนที่ทำขนมอบแบบอย่างทำอาหารคาวกูไม่อร่อยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูก็ปีมชิมเอาอันนี้คือมันไม่ได้เลย
ลอง
แล้วถ้ากดอบไปแล้วพังทั้งถาด
ลองชิม ลองชิมไหมครับ
ไม่ขอบคุณครับไอ้สัสอบด้วยอุณหภูมิเมื่อไหร่ครับพี่เจมส์ครับ
ก็170ครับ 170 องศาประมาณ20
110นานไหมครับอบนานไหม
นาที
ก็เสร็จแล้ว
ใช่ครับ
ความจริงขนมอบเนี่ยเราเคยไปดูรอบหนึ่งนะเราไปแข่งโอ้แม่งทำยากมาก
ทำยากขนมปังยากกว่าเค้กอีก
ยากกว่า
อ๋อ
สำหรับผมนะใช่
เค้ก ทำไมเค้กมันยังมียึด
เค้กมันยังแก้ได้เป็นแบบแต่ละขั้นตอน
อ๋อมันเพราะมันมีหลายส่วนมาองค์ประกอบเป็นก้อน
ใช่ถูกต้อง
อันนี้คือถ้าเกิดว่ามึงอบทีเดียวเจ๊งคือเจ๊งเลย
เจ๊งเลยแล้วมันฟ้องตอนสุดท้าย
เออใช่
เราเคยเห็นเพื่อนพูฟแล้วมันก็ดูดีนะแต่พออบเสร็จเละคือแบบไม่ได้อบไม่สุกก็เละ
<laughs> เออ เละใช่
ไม่เหมาะกูเลยกันนี้เพราะว่ากูแก้ฝ้าหน้าร้อนไปได้
ไม่เหมาะ
<laughs>
<laughs> เอาไปอบขนมปังก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรกินบ้างไป
ครับผม ได้เลย
นี่ไงเห็นไหมเห็นยังนี่ไงตอนร้านมึงเนี่ย
<laughs>
อันนี้หลายร้านเท่าไหร่วะ
ล้านกว่าบาทเพราะมันเป็น
ตัวยาว
ตัวยาว
20 เพล
ใช่
ล้านเจ็ดได้ไหม
อันนี้ก็คือซื้อมาด้า3ได้คันเลย
ประมาณนั้น
ล้านเจ็ด
<laughs>
ล้านเจ็ด
ขยับแล้วตอนนี้เริ่มซื้อฟอร์จูเนอร์ได้
แต่คือดีมากตัวนี้ดีดี
ไม่ทุกร้านมาพี่เกษมมาใช้
อืม
ทุกคนใช้หมดโน้ตก็
บ้านปูไข่ใช่ไหมบ้านปูไข่
มี
เฮ้ยตรงไหนวะ
ผมมีไปเล็กอยู่ฝั่งเจ้าสมุทรไง
อ๋อ
โอ้ยคิดดูไม่มีพวกมึงกระจอกกระจายเฮ้ยนี่ตู้อะไรอ่ะพี่เจมส์
ครับเดี๋ยวลอง
เออทำไม
หมด
อันไหนครับพี่
ถามเลย
ตู้พูฟ
อ๋อปูแป้ง
ตู้พูฟขนมใช่
เหรอขอดูหน่อยอยากดูเป็นไงวะ อ๋อที่เขาอบ
อันนี้คือ
ไม่ปู
ตอนเช้าจะได้เลยคือทำทิ้งไว้ใช่ก็คือจริงๆมันทำเดี๋ยวนี้ได้เลยเหมือนกันแต่คือตอนคืนเราไม่มีกะไงก็เซตระบบไว้แล้วตอนเช้ามันพอดีเลย
ปล่อยไว้คืนหนึ่ง แป้งมันจะเซ็ตตัว
มันคลายของมันเองใช่
เฮียนี่ไงถึงแพง
อันนี้ก็แพง
อันนี้กี่ล้านมาเนี่ยใบหนึ่งคือล้าน
อันนี้ก็เป็นล้านหนึ่งนะ
บ้านเบเกอรี่เลย
กูบอกแล้วมึงเปลี่ยนรายการกูบันปลายร้านขนมอ่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอา
<laughs>
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวคราวหน้ามาถ่ายใหม่กูบันปลายไปร้านฝั่งนู้นน่ะร้านนู้นน่ะกี่ตัว
ไป
ร้านนู้นโอ้โหผมมีทั้งหมดทุกสาขาแล้วน่าจะประมาณเกือบ10 ตัว
โอ้โห 10
ก็ 10
เออ
ล้านกว่าแล้ว
กว่าล้านแล้วเดี๋ยวพาไปเที่ยว
17 ล้าน
ตัวเล็กก็มี
เมนูนี้นะที่เห็นนะคือวิวนี้เห็นไหม คือเมนูเนี้ย ราคาหลักร้อยบาทนะ
จริงดิแต่วิว ร้าน
นี่ก็คือไส้อั่วที่เราไปกินที่ร้านนี้พี่ขายอาหารส่วนมากเป็นอาหารอะไรอ่ะ
ใช่ครับ อาหารเอาฝรั่งไทยก็มีก็ผสมไปเลยครับก็เป็นแบบอาหาร
ฝรั่ง ผสมมาเลยเหรอ
comfort food
เดี๋ยวนะแล้วอย่างเมนูคาวนี่คือคุณเจมเป็นสูตรคุณเจมเองไหมคะหรือว่าแบบ
แล้วกัน ใช่ใช่คือเราไปเรียนมา
เขาเป็นครูสอนเขาเบอร์เฮีย
เออ
เอาก็อ๋อแต่หลักจบตั้งแต่คาว
คาวหวานขนมปัง
ร้านนี้ก็คือมีทั้งขนมคาวขนมหวานก็คือร้านอาหารที่เป็นแบบว่า
ครับ ใช่
casual dining เข้ามากินอยากกินอะไรก็กินสั่งอะไรง่ายๆมีทุกอย่างปิดกี่โมงที่นี่พี่เจมส์
ใช่ วันธรรมดาปิด4 ทุ่มครับศุกร์เสาร์ปิดเที่ยงคืน
ดูว่าเป็นคืนโอเค
เสาร์ไปเที่ยง
ครับ มีดนตรีสดด้วยศุกร์เสาร์
ตรงไหนคะ
ข้างหน้าครับข้างหน้า
แล้วเราจะนั่งตรงนี้ได้ยินไหม
ตรงนี้ได้ยินเหมือนกัน
ก็ใครอยากง้อเมียก็มาให้นี่แล้วกัน <laughs> มึงเห็นไหมคนที่หัวเราะแม่งคือคนแบบ <laughs> มาง้อยังไม่บ่อยไงคนดูอยู่อะช่องเราอาจจะง้อเมียบ่อยอะมาร้านนี้ปลอดภัย
<laughs> เออ
เขาเป็นไอดอลนะ
ยิ่งกว่าหมอดูอีก
ผมเลิกนะครับผมเลิก ไอ้เหี้ยมึง
<laughs>
เอากินอันแรกก็กินไหนอันนี้ก็มาไส้อั่วเมื่อกี้ที่ไปทำมา
ฮะ ได้เลยครับพี่
นี่คือครัวซองไส้อั่วที่น่าจะไม่เหมือนครัวซองแบบ
มึงเห็นมาว่าแป้งมันเห็นไหมมึงดูกี่ชั้นนะเยอะ เยอะแยะ
เป็นไงคะ
อันนี้อร่อยนะ
เป็นไงฮะ
หนู
มึงทำเอง
รับเข้ามาเหมือนกัน
ดำรง
ไม่ใช่ครับ
ครับผม
วรรณสนัน
ไม่ใช่
แต่มาหมดเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ลก
เป็นร้าน local ของเชียงใหม่ที่ไม่ค่อยดังครับ
แต่ว่าฝีมือเป็น traditional
ถูกต้อง
คือรสมันรสชาติเชียงใหม่มันจะต้องเป็นเค็มเผ็ดไม่มีรสอื่นอร่อย
อ่ะใช่ แปลว่าเราไป test จากเชียงใหม่มาเลยเพื่อรับมาไว้ที่
ผมมี10 ล้านซื้อมา10 ล้านเลยเอามาลองน้ำพริกหนุ่มมา10 ล้าน
ก็คือซื้อมา10 ล้าน
ใช่
ใช้ร้านเดียวเหมือนเดิมร้านมาครับ
ใช่ใช่
คือส่วนตัวอาหารผมว่าอร่อยรสชาติดีโอ้เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ เห็นไหม
เผ็ด
ลิ้นเราไม่ได้หรือเปล่าลิ้นเราอ่ะ
ไปทำอะไรมาวะเนี่ยวันนี้เมื่อคืนเนี่ย
เออลิ้นเราอ่ะ
ไม่ burn
เออ
พ่อแป้มา
โอ้ยสัตว์ปอแปรมันปอกูไม่ปอหรอกฮะ
<laughs>
ไอเมนูที่สอง
อันนี้ก็เป็นแซลมอนนะ
ครับตัวนี้เป็นสเต็ก king salmon ครับ
ไม่ธรรมดาด้วยเขาต้องกินแซลมอนด้วย
king แซลมอนใช่
คุยนะ เฮ้ยนี่ดีนะ
ฮะ
นี่มันเป็นยังไงแซลมอนเป็นไง
อ้าวมึงต้องเข้าใจว่าเวลามันกินข้าวมามันต้องมีตำรับอันนี้ก็แซลมอนเนี่ย crispy skin
เฮ้ยดังกรอบไปดิเดี๋ยวก่อนอันนี้อะไรด้วยอะอะไรอะ
อืม
อิกุระ
อิกุระ
คืออะไรอะคะ
แซลมอนอิกุระไขมันคืออันนี้อร่อยแล้ว
ไข่ปลา
คือความจริงไม่ค่อยอยากรีวิวร้านอาหารเท่าไหร่นะเพราะว่าโดยส่วนตัวร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารฝรั่งแบบนี้เอาพูดตรงๆแล้วกันคือพี่เจมส์เนี่ยเขาเป็นคนทำอาหารแบบว่ามีความสามารถแล้วกันแต่เขาเป็นร้าน
อืมอืม
mass อะแล้วเวลาเราไปรีวิวอะมันจะดูเหมือนกับว่ากูอะถ้ากูอวยอะ
อืม
มันก็จะดูแบบไม่แฟร์กับ
อ๋อ
อืมอืม
ฝีมือมันกับคนมากินเพราะคนมากินจะบอกว่าร้านอื่นที่แม่งเป็น fine dining ทำอร่อยกว่าก็ไม่คิดมันเป็นร้าน
อืม
mass ใช่ป่ะเราก็เลยไม่อยากรีวิวเยอะไงเข้าใจป่ะแต่ก็ว่ามันอร่อยแล้วนะคือในราคาขายกี่บาทอะ
600 กว่าบาทครับ
เพราะว่ามันก็โอเคอะโอเคโอเคไหม
อืม
โอเคค่ะ
โอเคคืออะไร
โอเคคือ
ต้นทุนแซลมอนเท่าไหร่
ไม่รู้คือจะบอกว่าราคาดูไม่แรง
อืม
เลย
คนไม่เข้าใจคำว่าไม่แรงแรงมันคนคำว่า600แม่งคือแรงเพราะคุณบอกว่าคุณซื้อแซลมอนจาก
อืม
modern trade ราคา400-500
โอ้
บาทแต่มันไม่ได้มีหางมาให้มึงกินนี่แล้วหางมันอยู่ไหนมันไม่มีหัวมึงกินมันขายจากตรงกลางนี่แล้วมึงจะบอกว่ามันโลละ600ไง
อืม ใช่
ไอ้เหี้ยพวกมึงไม่เข้าใจเลยว่ะอีกุระมึงก็ต้องกินมึงก็ต้องเข้าใจคนเราคือบางทีทำกับข้าวมันก็จะไม่เข้าใจนะคิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นมันก็นิดนึงแล้วก็เลยไม่โอเคแต่ถูกต้องคือมันถูกต้องตามหลักการการทำอาหารแล้วกันกูว่าโดยส่วนตัวโอเค เอามานี่
ตัวนี้ขาหมูครับเป็นขาหมูจากเบทาโกเอสพีเอล
ขาหมู เยดเคเขาสปอนเซอร์ตลอด
ครับ <laughs>
ทำไมมันกรอบอย่างวะเอาว่าให้เป็นกูกินแค่นี้แล้วกัน
กินหนังฮะ
ทำไมเสียสละงั้นล่ะ
อืม
ก็เสียสละที่เหลือมึงกินไงเล่กูเข้าใจแล้วกูต้องมือนะมันลำบากว่ะ
ใช่ใช่
ไฮโซ
ไฮโซบางนา
เศรษฐีภูทองเราไอ้เหี้ย
<laughs>
วันนี้ข้ามารีวิวทุกปัก
อร่อยว่ะ
กรอบไหม
กรอบมากนี่เขาต้มมาให้เลยต้มเอง
ทำเองหมดเลย
เหรอ
อืมดิบมา
ดีถ้าเกิดว่าเป็นคนชอบกินแบบว่าอาหารรสค่อนข้างจะ comfort food เลย
อืมคอมฟอร์ตฟู้ด
ปลอดภัยว่ากินทุกอย่างแม่งอร่อยทานง่ายคำว่า comfort ไม่ใช่แบบว่า
ไม่ได้จืด
ไม่ใช่แบบว่าเข้าใจง่ายบางทีเรากินอาหารแบบ fine dining อ่ะมึงจะเข้าใจมันยาก
รสมันลึกลับแบบมันเปรี้ยวอมปลายอมหวานเค็มก่อน
อืมใช่ใช่ <laughs>
กูไม่อยากจะพูดว่ะอันเนี้ยต้องกินว่ะ
อะไรจ้ะ
ตัวนี้ซี่โครงหมู
นี่ก็หมูเอสเพียว
ครับ อืม
มาพูดให้เหี้ย
<laughs>
วิ่งหลังก่อน
เฮ้ย
มันมีสปอนนะ
อันนี้มีแต่กระดูกเฮียเฮียเอาเนื้อไปด้วย
พี่เอาแต่กระดูกไป
เฮ้ยเรากินตรงนิดเดียวเรากินตรงกระดูกกินเนื้อมันเด็กหัดกินเว้ย
อ๋อ <laughs>
จริงดิ
เอาให้มึงเริ่มแกะไหมมึงเข้าใจนะเมื่อก่อนเขาบอกว่าคนแก่จะต้องกินของผมชมเด็กสาวเล่าความหลังสักอย่างประมาณเนี้ยแล้วก็เยิ้มภาษาเกม แม่งเมาไอ้เหี้ยอร่อย ผมว่าเป็นซุปซี่โครงที่รสชาติแบบว่าทานง่ายครอบครัว family มาโต๊ะเนี่ยอาหารเนี่ยนั่งอยู่บนโต๊ะเนี่ยคือ family มาทุกคน happy หมดมันมีร้านอาหารบางร้านนะที่เป็นอาหารฝรั่งแล้วเราไปกินแบบ family
อืม
บางทีเราเป็นแบบว่าพ่อนะอยากพาลูกไปกินแต่พอสั่งมาแล้วลูกแบบมันทานไม่ได้อะแต่อาหารร้านนี้คือร้านที่แม่งแบบทั้งบ้านมึงมานั่งแล้วมึงจะบอก
อืมอืม
very good
กินได้ทุกวัย
ต้องแบบนั้นโอเคต่อไปเรามานี่ดีกว่า
ขนมหวาน
ขนมหวานนี่นานๆจะมากินทีนะ
<laughs>
เขาบอกว่าเสือเขาจะไม่กินของหวานเลย
น้องไม่เดินเลย นะจ๊ะแล้วพ่อเป็นเสืออะไรจ๊ะ
ไม่ได้เป็นเสือครับ
พ่อเป็นอะไรจ๊ะ
ผมเป็นแมว
แมวแมว
ผมเป็นแมวที่มี
มีเขี้ยว
มีเขี้ยวมีเล็บ
เงิน
มีเล็บ มีเงิน
ไอสัตว์แมวอย่างกูบอกให้นะณเดชน์ไปเที่ยวเรากูสู้ไม่ได้หรอก
<laughs> เอ้
นรกณเดชน์สู้นรกกูไม่ได้หรอกผมไม่มีทางจ่ายเงินแทนกูหรอกไอ้เหี้ย
ย อืม
อย่าไปแข่งเรื่องหน้าตาให้
<laughs>
จะไปแข่งเรื่องหน้าตาแข่งเรื่องทรัพย์สิน
แข่งเรื่องทรัพย์สินสินทรัพย์
ไปอีกทีเมื่อไหร่อ่ะ
แดกเหล้ากันอยู่ครั้งเดียวพ่อนายเฮียไป ตีสอง
ไม่จริงไม่จริง
ไป ไม่จริงเฮียจะไปเที่ยวอย่างเดียวเลยที่ณเดชน์ที่มีกระสุนด้วย ปกติณเดชน์ไม่มีกระสุนนะขออนุญาตเอ่ยชื่อเชฟในวงการที่ผมศรัทธาว่าเป็นแบบว่าของแท้นะ เจมส์คนที่สองใครมา
อืม
ใช่ครับ
แฮปปี้
แล้วพี่คือใครคะ
ถ้าแชฟดูอยู่บอกว่านี่พี่โน้ตเองนะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูอยู่มาตั้งแต่มันเรียนกับไอ้ต้องตั้งแต่มันอยู่กรุงเทพคริสเตียนโอ้โห
อืม
ตั้งแต่เด็กตัวนี้สุดยอด
เรื่องความเก่ง
<laughs>
ไปเปลี่ยนเรื่องฮะโอเคอาหารอร่อยมากครัวซองเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วเพราะว่าครัวซองที่เนี่ยเขามีข้างนอกเขามีความกรอบข้างในมีความชุ่มแล้วก็
ครับ
texture แล้วก็รสมี after บางทีกินครัวซองบางอันที่มันแห้งหรือมันทำพับแบบว่าที่คุณภาพไม่ได้คือ after กินกับรสมันจะไม่ติดคือบางทีรสมันลอยให้รสมันลอยไปเพราะว่าคุณใส่คาราเมลเข้าไปข้างบนเคี้ยวไปครัวซองรสมันลอยแล้วก็มันไม่มีรสค้างอยู่ในปากมันไม่ติดรสชาติมันไม่ได้เพราะว่าต้องมากินเองอันนี้ให้เป็นเบอร์หนึ่งโน้ตบอกว่าอร่อยอร่อยแน่นอนชัวร์การันตี
อืม
ไม่น่าเชื่อว่าคุณจะช่ำชองกันวิเคราะห์ครัวซองเบอร์
รู้ว่าทำไมผมถึงสามารถไปวิเคราะห์ชาวบ้านได้ความจริงเราไม่ได้บอกว่าเราทำอร่อยที่สุดแต่ประเด็นคือเรารู้สึกว่าเวลาคนเราทำกับข้าวอ่ะคือบางทีมันเป็นความเรื่องของการใส่ใจอ่ะคุณลองดูคนทำครัวซองเนี่ยเจมทำครัวซองนะกี่สาขาตอนนี้
ทำไมครับ
สาม
3 สาขาที่เป็นครัวซองไม่อย่างนั้นมานั่งดูตัวเองเลยว่ามันพับกี่ชั้นคุณต้องเป็นคนกินนะคุณจะต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้ไว้คือบางทีเราไปพูดมันก็เหมือนกับอวยกันนะคนรู้จักกันนะมันก็ความเป็นจริงกูว่ามึงต้องมองชิมกูว่ามัน ถ้าเกิดบางคนที่ไม่เข้าใจอาจจะแบบไม่ get แต่ถ้าเกิดไม่ get อ่ะอยากให้มึง get มึงก็แค่ซื้ออันนี้ไปฝากเพื่อคนที่มึงรักอ่ะแล้วเขาจะ get มึงจะ get เอง
อืม
ถูกไหมเข้าใจยัง
อันนี้เป็นมุกง้อเมียนี่หว่า
มองมีอีกไอ้สัตว์เอ้ยเอา
<laughs>
มึงก็ไปทางนั้นอ่ะ ตอนนี้พี่เจมส์ตอนนี้ร้านข้างบนเนี่ยที่บอกจะเปิดอีเวนต์จะเปิดวันที่23ถึงวันที่7อ่ะ
ครับ
ข้างบนเขามีงานก็มีอาหารสไตล์นี้หรือสไตล์ไหนอาหารที่ขาย
ของผมสไตล์นี้แต่ร้านอื่นก็จะเป็น
โอ้
character แต่ละสไตล์
6 ล้าน
หกร้าน
มีพี่เกษมคอปเปอร์
ใช่
ใครไม่เคยดูไปดูช่องเราได้มีธรรมชาติ seafood
ธรรมชาติซีฟู้ด
ก็ที่มึงเห็นในอูเบ้มาร์เก็ตแล้วก็เห็นในท็อปแล้วก็ม
รอยีไส้กรอกพรีเมียม
รอยสกอร์พรีเมียมก็เป็นไส้กรอกแล้วก็มี
ครับ ครับคิวเฟช
คิวเฟส
ครับ
แช่แข็งอาหาร
ครับแล้วก็ฟูฟ่องเป็นหมูกรอบ
หมูกรอบ
ครับ
ส่วนมากก็จะเป็นอาหารกึ่งกับแกล้มด้วยเนาะ
เมนูหมูกรอบ ใช่ใช่
แล้วเครื่องดื่มของมันมีอะไรไงบ้างมีอะไรบ้าง
มีเบียร์เหล้า ครับไวน์ ครับ
ก็แอลกอฮอล์ครบสูตร
แอลกอฮอล์ครบสูตร
วันที่เขาเปิดงานข้างบนเขาปิดกันกี่โมงเวลาเปิด
ถ้าวัน countdown ปิดตี 2 แต่วันอื่นปิดเที่ยงคืนครับ
อ่าฮะ ความจริงผมรู้สึกว่าการมากินข้าวข้างนอกบ้านสำหรับคนที่มีครอบครัวอย่างเราเองนะคือมันเป็นเรื่องยากมากในการที่จะเลือกร้านให้
ถูกใจทุกคน
เมีย และลูก
อืม
แม่งทุกคน happy อ่ะ
อืม
คือกูเป็นคนแบบโบราณนะเว้ย กูแดกร้านนี้อร่อยกูจะแดกร้านนี้
<laughs> เออ ซ้ำๆ
ใช่ไหมคนแบบใจจีนอย่างเงี้ย
อืม เออเออซ้ำ
แต่แบบการเลือกร้านอาหารเนี่ยคืออยากกินแต่สเต็กอะแต่มันก็จะส่วนมากก็จะมีแบบว่าเอาเฉพาะทางอ่ะมันก็จะลำบาก กูว่าร้านเนี้ยมึงมา ครบจบแน่แล้วเราก็ได้แดกเราด้วย
<laughs>
ถูกต้องตามนี้
ส่วนตัวชอบเอง
ในวันที่ขาย
ก็เดี๋ยวคราวหน้าขออนุญาตไปถ่ายที่
ร้านใหม
ได้เลยครับได้เลย
ร้าน่นู้นร้านใหม่ดีกว่า
กับ
ครับยินดีครับ
เดี๋ยวไปดู
รายการของเราที่เหมาะสมอย่างยิ่งครัวบานปลาย
ครัวบางปลาย เพราะว่าที่นี่ก็บานปลายอยู่แล้ว
ไม่บานมากเขาอาจจะวางไว้สัก 3,000 ล้าน
อืม
มึงเคยดูโหงวเฮ้งคนปะมึงดู
<laughs>
แล้วมึงจะเข้าใจเรื่องนี้เว้ยส่วนตัวก็ถ้าเกิดมาร้านนี้ก็ทุกอย่างก็จะ happy กับครอบครัวแล้วก็คือมันอยู่ใน mall ด้วยโดยปกติร้านใน mall นะเรื่องของสภาพครัววิธีการจัดการ process มันทำให้อาหารทำลำบากอยู่แล้วอันนี้ผมว่าออกมาในรูปแบบที่ค่อนข้างจะโอเคแล้วเดี๋ยวก็ไงฝากด้วยเรื่องงานอีเวนต์ของเจมส์แล้วกันเนาะแล้วติดต่อไงช่องอีเวนต์
ใช่
ใครสนใจ
ถ้าเกิดติดต่อติดต่อไง
add ไลน์เลยครับหรือว่าเป็น
อีเวนต์
Facebook ร้านได้เลย @JamesBoulangerie ครับ
แล้วก็จองผ่านนั้น
จองผ่านนั้นได้เลย
ได้
แฟนแฟนเจ้าสมุทรได้กี่โต๊ะนะ
ไม่ก็ไม่ได้ก็ไปจองกันเองถ้าเกิดว่าจองไม่ได้ก็ขอไปแล้วอ่ะคือเขามีลูกค้ามาก็ทำมันแต่ส่วนมากก็อย่าไปขอร้านเจ้าของร้านนะ
<laughs> อืม โอ้ย
อันนี้เลยโหเขามีคาริสม่ากับผู้หญิงนี่ฮะไม่เข้าใจหรอก
<laughs>
ไปแล้วที่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันคราวหน้านะเดี๋ยวเจัอกันขอบคุณครับขอบคุณครับ
คร บบ๊ายบายครับสวัสดีครับ